สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจากที่มารับชมแนวทางอะไรก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮันอ่าแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าเป็นแนวทางของวันที่สิบสาม วันพุธจะเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ผลสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวัน ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาจ้าวันจันทร์ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่เด่นเก้าวิ่งลูดจะสำหรับเม็ดเดียวลาวพัฒนาที่ผ่านมาจ้า สำหรับผลจะหกตัวคือ สี่เจ็ดห้าสองหกเก้าล่างชุดหกตัวคือสี่เจ็ดอันนี้ผ่านไป สำหรับสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาเนาะคือห้าสองอันนี้ก็ถือว่าพลาดไป สามตัวบนจ้าสองหกเก้าสองตัวบนคือหกเก้า สำหรับบนหกเก้าแนวทางของเฮาเข่าตัวกับเก้าหกจะมาเน้นเน้น เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาจ้าโอ้โหปังจ้าสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาวัน ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะถือว่าจับได้เลขเด่นเนาะจ้าโอ้โหถือว่าปังจะมาเน้นๆจ้าบนหกเก้าเก้าหกจ้าอ่าถือว่าเขา ติดติดอยู่เนาะวันที่แปดก็ถือว่าสี่เจ็ดเนาะจ้าบนจ้าอ่าวันที่สิบเอ็ด เข้าต่อ เก้าหกเน้นเน้นจ้าเก้าหกหกเก้าจ้าสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ตามแนวทางสูตรเม็ดเดียวก็ยินดีด้วยละกันเนาะข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจะหนึ่งคอมเมนต์ขึ้นหนึ่งกำลังใจจ้าข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เนาะจะสำหรับลาวพัฒนาอีกสูตรนี้คือ สูตรเดิมเนาะแอดจอยให้ไปที่เด่นแปดกับเก้าแอดจอยเอาเก้ามาวิ่งมาหลุดถือเป็นสูตรเม็ดเดียวถือว่าปังไปเนาะส่วนสูตรนี้ถือว่าเขาเด่นวิ่งรูดไปเนาะจ้าโอ้ โอเคปังทั้งสองสูตรอยู่เนาะจ้าอีกสูตรคือเขาวิ่งรูดอีกสูตรคือมาเน้นๆสำหรับวันที่สิบสามลุ้นกันต่อจ้า จังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจะถ้ามักถ้าชอบจังได้กะฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจะแนวทางค่ะมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า อ่าสำหรับ เม็ดเดียวลาววันนี้ให้ไปที่เด่น เก้า วิ่งรูดจ้างวดก่อนแอดจอยคำนวณได้เก้าเนาะ เอาเก้ามาวิ่งมารูดสูตรเม็ดเดียวนะจ้าวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสามมื้อนี้ก็ยังได้เก้า คือเก่าเด้อจ้าสายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้าเก้าก็เฮาสิยังอยู่หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้าแอดจอยก็คำนวณให้ ไปตามสูตรเนาะ อ่ะ สำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะส่วนอีกสูตรก็คือเหลืออีกเด่นตัวหนึ่งตัวเดียวเนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งนี่คือเป็นเด่นตัวใดอันนี้ก็รับชมย้อนหลังกันเอาได้เลยเนาะจ้ะแต่ว่าแอดจอยเอาเก้ามารูดเม็ดเดียวจ้ะสำหรับลาววันนี้ จับคู่จ้าเก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองอ่ะงวดก่อนออกเก้าหกเก้าอื่นก็ยังบออกเนาะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้า เก้าหกโอ้จับตัวเดิมตัวนี้เก้าหก อ่ะสำหรับตัวเดิมถ้ามักจะชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าเพราะว่าเด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวจ้า สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียวหวยลาววันนี้ขอเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่เก้าห้า สำหรับเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยเน้นสี่คู่จ้ะที่เลือกอะถ้ามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะบางเทื่อบางครั้งกะ เน้นพลาดไปแต่งวดก่อนวันที่สิบเอ็ดนี่ถือว่ามาเน้นๆเลย อ่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะลงให้สองสูตรกับเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า